ทำฮอร์โมนจากนมเสียนมหมดอายุกันนะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวพาไปชมอุปกรณ์นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับ อุปกรณ์มีไม่เยอะนะครับนี่มีขวดน้ำมีนมเสียนะครับยาคูแล้วก็ ไอ ซีอิ๊วนะครับซีอิ๊วดำนะครับอ่า มาดูขั้นตอนการทำเลยนะครับนี่อ่า ขั้นตอนแรกก็ เอานม นมที่เสียที่หมดอายุนะครับมาใส่ขวดนะครับ ใส่แบบนี้เลยนะครับ นมอะไรก็ได้นะครับที่มันเสียหมดอายุเราก็มาใส่ได้นะครับ ใส่ให้เต็มเกือบเต็มขวดนะครับใส่ไปเลยนะครับนี่ ตามคลิปเลยครับอันนี้คือนมเสียนะครับนี่ นมนี่ เสีย เสียในร้านนะครับ น่าจะเป็นหนูกัดอะไรนมที่ใช้ไม่ได้นะครับกินไม่ได้แล้วก็มาใช้นะครับนี่ ใส่ให้เต็มเกือบเต็มขวดนะครับแล้วก็ ใส่แบบนี้เลยนะครับ ถ้ามันเสียมัน มันลงกลวยไม่ได้ก็เอาไม้มาแหย่นะครับนี่ไม้มาแหย่เอา เอานมที่เป็นน้ำน้ำก็มาใส่นะครับเพื่อให้มันลงนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แหย่ลงไปอีกแหย่ลงไปอีกอืม นะครับ แล้วก็นำยาคูมาใส่นะครับยาคูเป็นไอ ยาคู ขวดละเก้าบาทเองนะครับมันมาใส่ได้เลยนะครับ ให้เป็นไอจุลินทรีย์เนาะเป็นจุลินทรีย์ธรรมชาตินะครับ เอามาใส่นะครับนี่ ถอกไปเลยนะครับใช้หนึ่งขวดนะครับนี่ แล้วก็ เอาซีอิ๊วดำมาใส่นะครับแทนกากน้ำตาลนะครับนี่นะครับ หรือว่าถ้าเราไม่มีซีอิ๊วดำก็เอาน้ำตาลมาใส่ก็ได้นะครับเพื่อให้ เป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ เราไปย่อยสลายนมบูดนะครับ นมบูดนี่ก็จะทำเร็วมากนะครับทิ้งไว้แค่เจ็ดวันก็ ก็เป็นชั้นเป็นชั้นเอามาใช้ได้นะครับ ปิดฝานะครับปิดฝาให้สนิทนะครับแล้วก็เขย่าเขย่าก่อนเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาเจาะฝากันนะครับถ้าไม่เจาะฝาเดี๋ยวมันแก๊สที่มันอัดในขวดอาจจะระเบิดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาวิธีเจาะนะครับ แค่เอามีดคัตเตอร์เจาะก็ได้นะครับ นี่เจาะเข้าไปเลยจึก เจาะไปสัก สามสี่ จึกก็ได้ครับ เพื่อให้อากาศมัน ออกจากที่เราเจาะนะครับ อย่าทำเป็นรูนะครับ ถ้าให้เป็นรูมันจะ แมลงวันอะไรมันก็จะมาไข่ได้นะครับนี่เจาะแบบนี้เลยนะครับ นี่ แล้วก็ปิดฝานะครับ แบบนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ ทิ้งไว้เจ็ดวันก็ใช้ได้นะครับ ประโยชน์ก็มีมากมายนะครับ นี่